เอาละครับมาต่อกันนะฮะในการอัปเดต patch ในวันนี้ครับวันที่ สิบหก ธันวาในส่วนของเนื้อหานะครับสร้างตัวละครโนวาเจ้าหญิงองค์สุดท้ายแห่งคาเปออนล่วงหน้านะครับเริ่มต้นการสร้างโนวาล่วงหน้าได้เลยนี่เป็นตัวละครที่ใช้โล่ใหญ่แล้วก็เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะเมอร์เมอร์หรือมาที่เป็นค้อนนะครับมันไม่ใช่เอ่อไม่ใช่ Morning Star อย่างเดียวนะอ่ามันไม่ใช่ Morning Star อย่างเดียวมันเป็นแบบว่าเมอร์ได้นะครับแบบค้อนเล็กค้อนเล็กผมผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะใครที่มีความรู้เรื่องอาวุธในยุคอัศวินเนี่ยก็สามารถพิมพ์ให้ความรู้กันมาได้นะเพราะว่าอันนี้ผมไม่รู้เลยจริงๆนะครับตั้งแต่นี้เราจะสามารถสร้างตัวละครประจำซีซั่นใหม่ซีซั่นฤดูหนาวล่วงหน้าได้นะครับก็คือตัวละครนี้จริงๆไม่จำเป็นต้องสร้างโนวาเป็นตัวละครซีซั่นก็ได้นะเราสามารถเอาตัวละครโนวาเนี่ยมาเป็นตัวธรรมดาก็ได้แต่ถ้าใครอยากจะแบบว่าเฮ้ยเอาเอาโนวาพัฒนาไปนะครับก็เอาเอาไปพัฒนาในซีซั่นน่าจะ work กว่านะครับเนื้อหาหลักนะครับใช้ทักษะพาหนะอัตโนมัตินี่อันนี้มาแล้วนะครับเป็นในรูปแบบของการที่ผมแบบไม่อ่านแล้วกันเนาะผมอธิบายไปเลยนะครับอันนี้จะเป็นรูปแบบของการที่เวลาเราขึ้นขี่ม้านะครับหรือลาหรืออูฐหรือรถม้าถ้าระดับเราเป็นระดับช่างหนึ่งนะครับระดับฝึกสัตว์เนาะเราเป็นระดับช่างหนึ่งขึ้นไปนะฮะเราจะสามารถใช้ทักษะพวกนี้ได้อัตโนมัตินะครับมันจะใช้ทักษะเนี้ยในอัตโนมัติเลยนั่นก็คืออย่างม้าเนี่ยวิ่งเต็มฝีเท้าก็คืออยู่ๆมันก็พุ่งให้เองอะสมมุติว่าคุณวิ่งวิ่งอยู่เงี้ยมันก็จะพุ่งวู้ให้เองเลยนะครับหรืออูฐเงี้ยเดินเร็วเงี้ยบางทีมันก็มีทักษะนี้ก็ทำของมันเองเลยนะครับพวกนี้นะ skill พวกนี้มันจะทำงานของมันเองถ้าคุณระดับช่างหนึ่งขึ้นไปฉะนั้นถ้าเกิดตัวละครของคุณไม่ใช่ระดับช่างหนึ่งนะครับพวก skill พวกนี้ยังไงคุณก็ต้องกดกันเองนะพวกนี้ก็ต้องกดกันเองไม่ไม่ทำงานให้นะครับจบง่ายๆนี่คือนี่คือง่ายๆเลยนะนี่คือง่ายๆเลย <laughs> แบบว่าเข้าใจง่ายๆต่อไปนะครับแส้ม้านะแส้ม้าเนี่ยจะมีการเพิ่มความเร็วนะครับปรับเปลี่ยนเนาะก็คือเหมือนว่าเพิ่มความเร็วในการวิ่งเต็มฝีเท้านะครับขณะเคลื่อนที่อัตโนมัติจะขึ้นอยู่กับระดับของแส้ม้าถ้าเป็นแส้ม้าโลเกียเนี่ยความเร็วเนี่ยจะวิ่งอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นแส้ม้าอิซาโร่เนี่ยจะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าเป็นแส้ม้ามาโนดนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเป็นแส้ม้ามาโนดเนี่ยจะวิ่งเร็วกว่านะความเร็วเต็มฝีเท้าเนี่ยจะมากกว่าโลเกียหนึ่งเท่านะครับจะมากกว่าโลเกียถึงหนึ่งเท่าเลยก็ ถ้าใครต้องการแบบความเร็วในการเคลื่อนที่อันนี้นะครับ ก็ใช้เป็นมาโนดเนาะ จะวิ่งเร็วกว่าชาวบ้านเขา ที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็เป็นคำของทีมงานเขาเนาะ ที่ผ่านมาเราได้พัฒนาให้สามารถใช้งานทักษะเดินเรือล่องลม ที่เป็นหนึ่งในทักษะของเรือสำเภาขณะเคลื่อนที่อัตโนมัติได้ แต่ระบบนี้ไม่ได้นำมาปรับใช้กับพาหนะบนบกที่เก่ากว่า นั่นเป็นเพราะบนบกมีอุปสรรคมากกว่าทางทะเล และมีหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดความยุ่งยากมากกว่า อย่างไรก็ตามนักผจญภัยหลายท่านก็ได้เสนอความคิดเห็นเข้ามากันอย่างต่อเนื่องและพวกเรา คิดว่าไม่ควรที่จะเลื่อนออกไปอีก ดังนั้นจึงพัฒนาให้ปรับใช้ทักษะวิ่งเต็มฝีเท้าอัตโนมัติได้ เราได้แต่หวังว่าในค่ำคืนของการผจญภัยของทุกท่านจะไม่ถูกสกัดกันไว้และ ไว้ยังที่ไหนสักแห่งและถึงจุดหมายได้ด้วยดีนะครับอ่าอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเหมือนกับเรือหรือเปล่าถ้าเกิดเขาเปรยคำมาอย่างเงี้ยแบบว่ามีปุ่มให้กดว่า วิ่งอัตโนมัติได้อะไรเงี้ยนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ทีเนี้ยถ้ามันวิ่งอัตโนมัติได้เนี่ย เอ่อมันจะพิกัดจุดยากหรือเปล่านะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะวิ่งเลยครับวิ่งเลยจุดที่พิกัดตัว แมปอะตัว จี พี เอส อะบางทีมันมัน มันมีปัญหานะครับอันนี้ผมไม่ชัวร์นะเดี๋ยวต้องไปลอง test กันดูนะครับหรือว่าถ้าใคร test แล้วก็บอกกันหน่อยแล้วกันเนาะ เนื้อหาเพิ่มเติมปรับปรุง อ่าปลาแปลกประหลาดที่เคยปรากฏในบันทึกโบราณนั้นได้แหวกว่ายตามกระแสน้ำลงสู่ทะเลลือกันว่าสามารถตกปลาแปลกประหลาดได้ด้วยประสบการณ์มากมายและทักษะขั้นสูงเท่านั้นถึงจะมี คำกล่าวว่าปลาเลือกนักตกปลาอ๋อ โอเคปลาตัวนี้เลือกนักตกปลาด้วยนะครับ ปลาแปลกประหลาดไม่เคยว่ายน้ำเป็นกลุ่มแต่พวกมันมีพลังลึกลับว่ากันว่าหากมันรวมตัวกันจะนำพาการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เข้ามาสั่นคลอนไปทั้งโลกตามเรื่องเล่าโบราณที่สืบทอดกันมาปากต่อปากประเทศเคยสูญสลายเพราะปลาแปลกประหลาดมาแล้วแต่ก็ไม่เคยมีการยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง หากรวบรวมปลาแปลกประหลาดหลายๆตัวที่สามารถตกได้ในอัตราต่ำจะสามารถนำพาการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาสู่โลก BlackDesert สามารถตกปลาแปลกประหลาดได้เมื่อมีระดับตกปลาในระดับเซียนขึ้นไปเท่านั้นโอ้โหต้องเป็นเซียนด้วยนะ สามารถตกปลาแปลกประหลาดได้ด้วยการตกปลาทั่วไปเท่านั้นนะครับไม่สามารถตกได้ด้วยฉมวกโอเคก็คือโยนเบ็ดธรรมดานะครับ เพิ่มบทสนทนาผู้ปฏิบัติการที่สามารถใช้ได้เฉพาะหัวกิลผู้ช่วยกิลรองกิลนะครับสามตำแหน่งเท่านั้นก็เป็นเอ่อแชทเฉพาะสามคนนี้นะก็จะเป็นแชทเฉพาะสามคนนี้มีเพียงหัวหน้ากิลผู้ช่วยกิลรองกิล เท่านั้นนะครับที่จะสามารถตั้งค่าการสนทนา เอ่อผู้ปฏิบัติการได้สามารถใช้บทสนทนาผู้ปฏิบัติการได้ด้วยการใช้เอ่อ alternate F เอฟ หนึ่ง นะครับในหน้าต่างสนทนาหรือคลิกเมาส์ที่ไอคอนหัวข้อนะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เป็นแชทส่วนตัวนะครับแชทส่วนตัวระหว่างผู้มีตำแหน่งอ่ะนะ <laughs> ใช้คำว่าผู้มีตำแหน่งแล้วกันเอ๊ะเขาทำมาทำไมอ่ะอันเนี้ย อันนี้เขาทำมาทำไมอ่ะหรือว่าแบบบางทีมีคุยกันประชุมกันอย่างนี้เหรอ แล้วก็ไม่อยากให้ลูกกิวเห็นอย่างเงี้ยเหรอ ไม่รู้อ่ะอันนี้ผมไม่รู้อ่ะ <laughs> หากอยากจะพูดคุยเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการจัดการกิลด์แต่ไม่สะดวกในการกระซิบกันทีละอย่างหรือใช้โปรแกรมภายนอก อื่นๆแล้วเราก็กรุณาให้ความสนใจอ๋อโอเค ก็คือเหมือนว่าเขาเนี่ยจะคุยกันเรื่องพัฒนากิลด์ประชุมกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเขาไม่สะดวกที่จะใช้โปรแกรมอื่น ที เอส นะ ที เอส หรือ Discord หรืออะไรก็ตามนะครับที่จะเป็นประชุมกันด้วยเสียงเนาะ แล้วการที่บางทีจะคุยกันเนี่ยต้องมากระซิบทีละคนทีละคนอย่างเงี้ยนะครับอาจจะวุ่นวายก็ได้อ่าอาจจะวุ่นวายก็ได้อาจจะแบบไม่โอเคก็ได้นะครับก็เลยสร้างระบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้สามารถที่จะคุยกันได้ง่ายขึ้นสำหรับสามตำแหน่งนี้นะสำหรับสามตำแหน่งนี้นะก็ ก็น่าจะเป็นการแก้ปัญหา ได้นะเป็นการแก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ไอเทมนะครับค้อนเล่เหลี่ยมนะค้อนเล่เหลี่ยมของเจนะครับค้อนนี้นะที่แจกให้ในงานเลี้ยงคาเพออนนะครับก็ต้องบอกว่า เอ่อสำหรับคุณผู้ชมนะฮะที่ กำลังอยากจะใช้ค้อนเล่เหลี่ยมเนี้ยต้องบอกว่ามันมีเงื่อนไขอยู่นั่นคืออุปกรณ์ระดับตีขึ้นไปถึงจะใช้ค้อนได้นะครับ ซออาชินีนะครับก็ได้ด้วยนะซออาชินีนี่เป็นเอ่ออาวุธปลุกพลังของชายนะครับอาวุธปลุกพลังพิชิตมังกรใช้ได้อาวุธและเกราะป้องกันบอสใช้ได้นะครับอาวุธและเกราะป้องกันดวงดาวฤดูกาลใช้ได้อาวุธเกราะเทพที่ล่วงลับระดับแห่งความปรารถนาขึ้นไปนะครับระดับแห่งความปรารถนาขึ้นไปถึงจะใช้ได้นะซึ่งไอ้เจ้าค้อนตัวนี้ผมอธิบายเพิ่มให้สำหรับคนที่ไม่ทราบแล้วกันนะเผื่อว่าเอ้ยไม่ทราบแล้วมาดูพอดีนะครับค้อนนี้นะครับความสามารถคือใช้แทนหินคอนนะใช้แทนหินคอน สมมุติว่า สมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ย ต้องการจะทำ เอ่ออาวุธดวงดาว ระดับ ไอ วี ขึ้น V นะครับจะเอาอาวุธดวงดาวเนี่ยระดับ ไอ วี ขึ้นไป V คุณผู้ชมเนี่ย ต้องใช้หินคอนถึง ห้าพัน นะครับ ห้าพัน เม็ด แล้วมันเยอะมากเข้าใจป่ะคือแบบ ห้าพัน เม็ดอ่ะ ห้าพัน เม็ดแบบตกเม็ดละสองล้านนะเอาแบบคำนวณง่ายๆนะเออคำนวณง่ายๆ ห้าพัน เม็ดนะครับจริงๆมันอาจจะมีเศษเนาะ เม็ดละสองล้านนะครับคุณต้องใช้เงินถึง หนึ่งหมื่น ล้านนะครับ หนึ่งหมื่น ล้านนะเพื่อที่จะตีแบบว่า save ไม่ให้มันร่วงอ่ะไม่ให้ระดับ ไอ วี ร่วงไปเป็นระดับสามขีดอ่ะ เออคุณต้องใช้ถึงหมื่นล้านเลยซึ่งมันทำให้แบบว่าใช้เงินเยอะมากนะครับใช้เงินเยอะมากแม้ว่าใครหลายๆคนอาจจะฟาร์มเก่งหรือหาเงินเก่งเนี่ยแต่ถ้ามีไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้คุณ save เงินไปได้อย่าง มากมายเลยอ่ะเออมัน save เงินไปได้อย่างมากมายเลยนะครับในส่วนตรงนี้ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือใช้แทนอะว่าง่ายๆมันเอามาใช้แทนเอามาใช้แทนหินคอนนะครับอันนี้คือเอามาใช้แทนหินคอนแบบแบบชัดเจนที่สุดเลยนะ แล้วค้อนไร้เล่ห์เหลี่ยมเนี้ยนะครับจะถูกลบในวันที่สิบหกมิถุนายนในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็คือปีหน้านะปีหน้าในสิบหกมิถุนายนเนี่ยถ้าใครไม่ได้ใช้ค้อนเนี้ยค้อนนี้จะหายไปนะครับเพราะมันจะถูกลบออก ฉะนั้นควรจะใช้นะครับควรจะใช้ไม่ควรจะเก็บทิ้งนะเออไม่ควรจะเก็บไว้นะครับควรจะใช้ทันทีนะ เพิ่มให้สามารถย้ายไอเทมฟื้นฟูสำหรับพาหนะและไอเทมฟื้นฟูตัวละครไปยังกระเป๋า กระเป๋าตระกูลได้ในทันที ตัวอย่างน้ำตาเอลิออน พรเอลิออน แครอทใน ใบอาคาเชียเป็นต้นนะครับ พวกนี้ก็ย้ายเข้าไปอยู่ในกระเป๋าตระกูลสำหรับคนที่อยากจะแบบว่า ใช้ของจากกระเป๋าตระกูลอ่ะ เออ อันนี้ก็ย้ายเข้าไปให้นะครับ ต่อไป monster นะครับ อุปกรณ์โบราณพิศวงในวิหารอาร์คมานได้รับการฟื้นฟู อุปกรณ์โบราณจะถูกซ่อนไว้และเปิดใช้งานเมื่อมีผู้บุกรุกปรากฏขึ้น เมื่อกำจัด monster ในสนามล่าวิหารอาร์คมานมีโอกาสที่เครื่องควบแน่นความมืดจะปรากฏตัวและทำงาน ยิ่งเวลาผ่านไปเครื่องควบแน่นความมืดก็จะทำงานเร็วขึ้น และเมื่อเวลาผ่านไปก็จะเกิดการระเบิดเป็นวงกว้าง หากทำลายเครื่องควบแน่นของความมืดจะได้เอ่อจะทำให้พลังป้องกันของเหล่า monster ที่อยู่บริเวณโดยรอบลดลงนะครับ ระบบแจ้งเตือนฉุกเฉินที่ไม่ทำงานในซากปรักหักพังฮิสเซียได้รับการซ่อมแซมและกลับมาใช้งานได้ใหม่อีกครั้ง โดยที่เมื่อกำจัด monster ในสนามล่าของซากปรักหักพังฮิสเซียมีโอกาสที่หอสังเกตการฉุกเฉินจะปรากฏและทำงาน เมื่อกำจัดหอสังเกตการฉุกเฉินจะวัดความอันตรายของผู้บุกรุกและมีการตั้งค่าระดับการแจ้งเตือน ระดับการแจ้งเตือนจะถูกตั้งเป็นหนึ่งและสองและขั้นสุดท้ายนะครับ monster อาวุธโบราณบริเวณรอบๆจะปรากฏตัวขึ้นเพื่อกำจัดผู้บุกรุกโดยขึ้นอยู่กับการแจ้งเตือนตามที่ตั้งค่าไว้ ยิ่งระดับแจ้งเตือนสูง monster ที่แข็งแกร่งก็จะปรากฏตัวเป็นจำนวนมากมากกว่าระดับที่ค่อนข้างต่ำอืมโอเค เหมือนว่าถ้า เอ่อเราเนี่ยไป ทำลายหรือเปล่าอ่าใช่เมื่อเราไปทำลายไอ้เสาเนี้ยนะครับก็จะ สุ่มขั้นนะครับสุ่มขั้นผมใช้ว่าสุ่มแล้วกันเนาะเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันวัดค่ายังไงนะก็จะสุ่มขั้นออกมาถ้าได้ระดับขั้นสูงนะครับ monster ก็จะ ปรากฏขึ้นแล้วก็จะแบบว่าโหดตามระดับแล้วมีแค่สามระดับเท่านั้นนะครับมีแค่สามระดับต่างจากในเอ่ออาร์คมานนะอาร์คมานนี่คือแบบว่าเราตีๆอยู่เงี้ยบางทีเราจะเจออันเนี้ยเกิดนะครับถ้าเราทำลายได้นะถ้าเราทำลายได้ monster รอบๆตรงนั้นนะครับก็จะถูกลดเกราะลงนะแต่ถ้าทำลายไม่ได้นะครับไอ้นี่ก็จะทำงานแล้วก็ระเบิดตัวเองบึ้ม ซึ่งผมไม่รู้ว่าแรงขนาดไหนไม่แน่โดนทีเดียวอาจจะตายก็ได้เออก็ต้องรอดูกันนะครับ เจริตนะครับหัวหน้าสำนักงานทหารแห่งรีกันเนี่ยได้เริ่มขายใบ quest สำนักงาน ทหารเจริตนะครับในการ ซื้อใบ quest สำนักงานทหารเจริตเนี่ยตัวละครอย่างน้อยหนึ่ง หนึ่งตัวละครเนี่ยจะต้องสำเร็จ quest ล่องลอยของดาร์กมานก่อน ราคาซื้อ ไอใบเนี้ยนะครับจะอยู่ที่หนึ่งล้าน silver สามารถแลกเปลี่ยนใบ quest สำนักงานทหารเจริตเนี่ยกับในใบ quest ต่อไปนี้ผ่านการสนทนากับเจริตนะฮะก็จะเป็นการกวาดล้างนะนี่ quest กวาดใบไม้ที่ร่วงหล่นกวาดล้างซากปรักหักพังศิลา อันนี้หมาป่าแดงนะครับเอ่อ เซเลคานกลางวันแล้วก็เซเลคานกลางคืน โดยที่แต่ละอันก็จะมีเลเวลจำกัดด้วยนะครับว่าอันนี้จะต้องห้าสิบหกขึ้นไปอันนี้จะต้องห้าสิบแปดขึ้นไปและสองอันนี้จะต้องหกสิบขึ้นไปโดยก็จะมีจำนวนตัวให้เราจัดการนะครับถ้าเราจัดการกับเซเลคานเนี่ยก็จะใช้เอ่อ เจ็ดพัน ตัวถ้าเราจัดการกับ monster ซากปรักหักพังศิลาก็จะใช้ หนึ่งหมื่น ตัวกำจัดหมาป่าแดงก็ หนึ่งหมื่น ตัวนะครับประมาณนี้เนาะและถ้ารางวัลที่เราจะได้ครับก็จะเป็นค่าประสบการณ์คะแนนสมทบสามร้อยบวกกับผงวิญญาณโบราณหนึ่งร้อยห้าสิบอันไม่สามารถรับ quest ประเภทเดียวกันในบรรดา quest ที่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับก็คือเอ่อสมมุติว่าเรารับเรารับเซเลคานกลางวันอยู่ใช่ไหมแล้วเราจะมารับเซเลคานกลางวันต่อเงี้ยไม่ได้นะครับไม่ได้เนาะทำไม่ได้โอเคอันนี้ผมมันเป็นเอ่อ เหมือนในนี่หรือเปล่ามานีหรือเปล่าแต่ว่าเป็น quest แบบว่าเป็นใบ quest ที่คล้ายๆกับตรง หมู่บ้านเอ่อไม่ใช่หมู่บ้านเมืองเมเดียครับตรงเมืองเมเดียที่เป็นที่เป็นใบล่า เออที่เป็นใบล่า ตรงนั้นหรือเปล่านะตรงนั้นหรือเปล่าเหมือนกันหรือเปล่าที่แบบเราสามารถล่า monster ตามใบตามใบล่าได้อย่างเงี้ยนะฮะแล้วพอเราเอามาส่งเนี่ยเราก็จะได้ค่าประสบการณ์ได้ของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะสามารถเอามาทำล่าได้ซึ่งทำให้เลเวลเราขึ้นเร็วขึ้นประมาณนี้นะครับตรงนั้นเนาะผมไม่แน่ใจนะอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่ามันมี quest แบบประมาณนี้อยู่นะฮะ ยู ไอ นะครับปรับปรุงให้ เอ่อหน้าต่างสวนของชั้นนะก็คือปรับปรุงให้มันดีขึ้นหรือเปล่านะครับปรับปรุงแบบว่าให้มันดูใช้งานง่ายขึ้นให้มันดูดีขึ้นนะฮะอย่างนี้หรือเปล่าน่าจะใช่นะน่าจะใช่ ต่อไปก็แทบไม่มีอะไรแล้วนะครับส่วนใหญ่ตรงนี้นะในส่วนของเนื้อหา จบหมดแล้วนะครับที่แบบน่าสนใจน่าสนใจนะ ก็ตรงนี้ไปลองทำกันดูนะครับเป็น quest ด้วยนะเป็น quest แล้วก็ได้ค่าประสบการณ์ได้ผงวิญญาณโบราณด้วยนะครับอันนี้ดีมากๆเลยนะคิดว่าดีมากๆเลยก็ลองไปทำกันดู โอ เค ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับส่วนของอัปเดตเนื้อหาในวันนี้นะครับเอ่อเนื้อหาในวันนี้หลักๆเลยที่อย่างที่ว่าไปความน่าสนใจจริงๆก็คือเรื่องของโนวาแล้วก็ การ เพิ่ม monster เข้ามาอีกสองชนิดนะครับเป็นแบบว่าอันนึงก็จะเป็นทำลายแล้วได้เกราะนะครับอ่าทำลายแล้วลดเกราะศัตรูในพื้นที่อีกอันนึงก็จะเป็นทำลายแล้วอัญเชิญ monster ขึ้นมานะครับก็จะสามารถแบบว่าแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่บวกกับมีใบ quest มาขายนะเป็นใบ quest ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถรับ quest แล้วก็ไปจัดการ monster เพื่อรับค่าประสบการณ์คะแนนสมทบแล้วก็ได้ผงวิญญาณโบราณด้วยนะครับสำหรับอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบบางทีไปฟาร์มแล้วมันไม่มีจุดมุ่งหมายอ่ะ ใส่จุดมุ่งหมายให้มันก็สามารถน่าสนใจขึ้นนะครับทำให้มันน่าสนใจขึ้นได้นะประมาณนี้นะครับโอเค ยังไงก็ไปติดตามกันได้ในคลิปต่อไปนะครับเกี่ยวข้องกับสินค้า Pearl นะวันนี้มาดูกันว่ามีสินค้า Pearl อะไรมาขายบ้างนะครับปะไปดูกันเลย